Tonight we gonna let it up. Just like the sunrise, we gonna light it up.
อะไรนะ เอาหมดหลอดแล้วพี่ เอส ไม่ถึงอีกแล้ว
Now.
โอ้ยไม่ลงไปเลยเออโอ้โหอย่างสวย
Welcome to Wild Rift.
ว่าดอสเวน หมดหลอดแล้ว
<laughs>
ครึ่งหลอดเลย
หยอกเย้าหยอกเย้า
เอเรียไม่แม่นนะ พูดพูดใกล้ไอเจไม่โดน
น่าจะ น่าจะเป็นสายเล็งเองคุณ
โอ้ยนี่ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่แม่นนี่แม่น
อืม
หลบหลบไม่ได้เลย
ยังไม่ได้อัพ skill สองมาเนี่ยว่ะไอ้เหี้ย เมเซียน่าจะเป็นสายเล็งเอง มันจังหวะไม่โดนมันอาจจะโดนก็ได้ แบบเล็งล่วงหน้าอะไร
นั้นมันตกแล้ว เอาด้านบนยังไงนะด้านบนเอาเอา อุ้ย เชี่ยตึงเกินพี่ อะไร ถ้าพี่อยากเล่นพี่บอกผมนะแล้วพี่คิดว่า
ยังดีกว่าครับ
พี่มีคน เอวรับไม่ผ่านล่าง เฮ้ยโดดแล้วโดดแล้วพี่โดด
อุ้ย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 ชิบหายตามทันปะเนี่ย
โอเคโอเคแฟดแฟดแฟด
โอเค โอเคโอเคโดดเล่นนะไอ้สัตว์
ขอเก็บนะ ขอคลิปตัวนี้
อือฮึ ตายได้เก็บเลย
โอเคน่าจะว่ากัน
จะหน้ายืนยืนอยู่ จะหน้าไม่กลับ
ภาวะมันดู
Attack this champion. On my way.
ก็ก็ก็ตลกว่าตัวคุณ
โอ้ยเชี่ย
ไม่เข้าใจว่าทำไมอยู่ดีมันก็เดินมาด้านหน้าวะปกติมันควรจะเดินตรงไหนเพื่อมาเป็นเอา
ไอ้เหี้ยโอลาฟ
The Enchanted Ensemble and Infernal Dragon
เจอมังกรต่อ เลย
อือฮึ
spawned.
ไม่มีไม่มีแฟลชแล้วนะ
เดี๋ยวผมเซฟไปได้อยู่อีกยี่สิบวิ
โอเค
แล้วผมกดแล้วปล่อยแล้ว
เฮีย
อยู่หลังนะเอ๊ะนะเอเดียวเอเดียวก็
สกิลหนึ่งไม่โดนเมื่อกี้โอลาฟ
เอเดียวครึ่งหลอดอยู่หลัง ไม่รู้ว่าจะไปมาตอนไหน
<laughs>
เอ๊ะเปิดอยู่ ไม่กดเสีย ไปฝืนนะ ใช่ไหม สวย
สู้จอ
โอเค แต่เราเดินกลับไปวะ เอา
Ensemble has been summoned in the mid lane.
เอ๊ะ
พูดได้ป้อมมั้ยเนี่ย เดินมา cover ปะ
เลยพี่
หอยเซลอยู่กลาง
อืม
แต่กลางเราก็ระเบิดเหมือนกันนะ
นี่ สุดสุด
โอ้ยเหี้ยคาป้อม
นี่ ไปป้อม
ชิบหาย
เองมาตีแล้ว
เดินเดินมาข้างล่างนี้ โอ้ยเหี้ยเอาจริง <laughs> ไอสัตว์แรงชิบหาย ใครวาร์ปเมื่อกี้ โอ้ไม่ถึง
เอาดีครับ หมดหมดทุกเกมนะไอ้พวกนี้พวกนี้หมดทุกเกม
อันตีแปดวิ
อันตีสามดีครับ ไอ้ไอ้นี่หลอนว่ะ
เออช่วยด้วยโอลาฟมันไล่ผม มันคลั่งจัดเลย
โรคจิตแม่งชอบตีแทงเลย
<laughs>
เฮ้ย ไม่รอดหน่อยก็ไม่ได้
คุณทำทำตัวหน้าเด้าเปล่า
ไม่ได้ขนาดนั้นนะพี่ ยืนอยู่ช่วยกันสี่คนห้าคนแม่งเป็นแทงได้ โอเคผมแลกได้
<laughs> แรงโดยที่ไม่ต้องออกแรง เชื่อมุมนั้นมุมนั้นไม่ค่อยดี
อ่าอีเชียนี่
หมอไฟมันเข้าด้านหลังอีก
ทุกคิวเลยพี่ พี่มันกดทุกคิวเลยพี่เข้าพี่เข้าได้หมดเลย
โอ้ยชิบหาย
มันหมดทุกคิวแล้ว อันนี้ก็อันตีแล้ว เอาเลยพี่ ทำอะไรไม่ได้แล้วมันกดทุกคิวแล้ว
โอเค
ตีผมหมดหมดหลอดเลยพี่ พี่หมดหลอดเลยพี่
กี้นึกว่าหมอไฟจะชิบหายเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย
คือหมอไฟมันเข้าด้านหลังแล้วผมเดินตามหลังมันไม่ได้ ผมต้องเดินกลับมาที่แนวหน้า
พูดหงิดเหรอพี่เวลาตีแ
แล้วแนวหน้ากลับมาแนวหน้าแนวหน้าตายหมดแล้วด้วย อุ้ยอย่างนี้ชิบหาย
เอาเลย ปึ้ม ไอ้ที่เชี่ยนี่มัน โรคจิตเฮ้ยมันตีตีแทงทุกคิวเลย ปกติคนเขาไม่ตีแทงไม่ใช่เหรอปกติเขาต้องเล็งแบบตัวพี่อย่างเงี้ยผมจะได้กันได้ผมจะเลือดแบบลดน้อยมากเลย พวกเชี่ยนี้ตีแรงแบบ โรคจิตจัง
เชียวลามันเห็นหน้าผมแล้ว
ชี่หยุดแม่งไม่ได้ไอ้เชี่ยนี่ ไม่ใช่นั้นหรอกพี่ติดตลก เสียเลย ไปไป
ไม่มีไม่มี
ตอนตอนนี้เลือดห้าพันรอรอพันหนึ่งพันหนึ่งร้อย ไอ้ชี่นี่อันตีมึงเร็วจังวะ
โอ้ยเฮีย damage ไม่พอเนี่ย
เดี๋ยวไป
โอเคไปแล้วครับ
ไม่ตายได้เลย
โอ
โอ้
้
หลบไม่ได้จริงๆอ่ะ
ใช่ โอเคไปคุณกดโกนมาละ
กันได้ ไอ้เชี่ยมึงไม่ถึงอีกแล้วโอ้โหเสียยอดที่พักต่อ
เฮ้ย ชิบหายแล้ว น่าจะเสีย
พี่โอเดอร์
น่าจะเสีย ร้านไม่ทัน
ไม่ได้ว่ะ โอเคตัดได้ตัวตัดได้สองตัว
ถ้าผมเข้าใกล้นิดน่าน่าจะได้
มันไม่สนใจโอลาฟก็ไม่ได้มันมันมันบัฟ damage มา รอดหมด
ไอ้เหี้ยแรงจัดนี่โดนแค่ขากลับ
โอ้โหตายไหมเนี่ย น่าจะตาย
โอ้มีโอกาสแพ้นะครับเนี่ยอย่าเพิ่งใส่เอ้ย
เพื่อนเข้า
แล้วในบอกพอดีไง
เพื่อนเข้าไปแล้วด้านในไงพี่
ไม่ไม่เราเราเข้าไปดึงดึงเชิงก่อนก็ได้ให้มันหมดก่อน ถ้ามี vision
เอาป่ะพี่
ถ้ามี vision เนี่ยผม
มันอยู่นะอยู่นะ
รอ
อันนี้อันนี้นี่นี่เอาได้ได้ได้รถรถโอเคสวย พี่ทันป่ะทันทันทันโอ้พี่ยอดพี่ ผมกลับบ้านก่อนโอเคผมกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วพี่พี่พี่กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนพี่กลับบ้านก่อน
ไม่ทันแล้วคุณ
โอ้ชิบ
<laughs>
เห็นมันเข้าไปป่ะ
ฮาวหีอันนี้ ไอสัตว์เอ้ย โดนอีกกู
เอาป่ะ เราเล่นมุมแคบ ตันได้ทุกตัวเลย แต่แม่งมันน่าจะเอาเลนพี่ก่อนแรกเลย
ใช่ใช่ผมจะเล่นจังหวะสอง
โอเค ได้ปะ โอเคเอาตัวรับตัวตีแล้วเอาตัวรับตัวตีนะเล่นเล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อนตัวรับก่อนโอเคดูดแล้วดูดแล้วดูดแล้วมันดูดแล้ว
โอลาฟโอลาฟ โอเค
Ally slain.
โอ้ยเรื่อยๆอยู่ข้างหลัง
ด้านหลังด้านหลัง
โอเค รอซ้อนหลังด้วยนะ
ไปไปไปเล่นเล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อน
เอาเลียก่อนก็ได้
ตันต่อด้านไหน ผมดึงผมดึงไว้โอเคตัน โอเค
เฮ้ยเฮ้ยบ้านแหก
เอาถอย ถอยพี่ถอย
ไอสัตว์ทันมะเนี่ย
เชี่ยแม่ง ทันปะ
เหมือนจะไม่ทันนะ
โอ้ยเชี่ยแม่งเล่นได้ทุกอย่างกูเอ้าเกิดอะไรขึ้น
วาร์ปมักง่าย น่าจะ จี จี แล้วล่ะ
อุ๊ยไม่มี
น่าจะ จี จี นะ
นั่นเด็กมันเป็นตัวที่แบบว่าแม่งกันได้ทุกตัวเลยที่มันเป็นเอา
ตุยเย่
ดูดูทรงเป็นไง
เออดูไม่ออกคุณแค่ตีแต่มินเนี่ยนกัน
ไปเล่นเลยแล้ว หาสี่แม่หนึ่ง
ได้ปะ เนี่ยก็ได้
ไอตัวเนี้ยไอตัวไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ย โอเคมา ห้าวอ่ะหนู เอาไหมอะเอาไหมอะ โอเค ว้าป่ะ
กำลังหิวได้ที่ จะหน้าจะหน้าข้างหลัง
เฮ้ได้อะ
สวย
จะต่อย เอาอะไรอะหนู ขัดตัว
สวย แรงเกินเขียวเว็บไว้อยู่
แปลงร่างนะพี่
อืม
เข้าได้เข้าเลยนะครับ
เขาได้เข้าเลยเหรอ
เข้าได้เข้าเลย เนี่ยตายแล้วตายแล้วตัวนี้ โอเค
สวยงามแล้วอยู่บนหมด แล้ว
มารอบเดียวก็ก็เลย
ใช่
ไม่รู้มันโยนไว้ตอนไหน
อ๋อแล้วโล่แม่งก็บลฮึบ
อืมโลคืบเลยตกใจเลย ทันไหมเนี่ย ทันไหมเนี่ยอุ้ยอุ้ยสุดยอดพี่
เป็นไง
เป็นไงเจอพลังนึกพอ skill หนึ่งว่ะเมื่อกี้เนี่ยเอาเลยต่อเลยพี่ต่อเลยผมแค้นมันว่ะ
ใช่
ผมแค้นมันว่ะพี่
บลฮึบบลฮึบ
แค้นมันว่ะ ตัวไหนก็ได้ แต่ตัวเนี้ย มึงอะไรเนี่ย
โอเค
อะไรเนี่ย
ไปอยู่ถอยมาก่อนก็ได้คุณให้เพื่อนเติมทัน
อะไรเนี่ย ผมหมดแล้ว เอาเลยพี่เอาให้หมดมันมันใส่หมดผมหมดแล้ว
โอเค ในจังหวะที่เพื่อนไล่ตีบูก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยเอาจนได้สัตว์
อะไร
แปดสามโดนถึงไหนแม่งไปถึงนั่นน่ะ เดี๋ยวนี้มาละ โอเค รออยู่
ไม่ผมโดนนะเนี่ย
ตายปะเนี่ยใครสาดไหล โอเค
ไก่พี่
เฮ้ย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 
ยังไงวะเนี่ยผมจะเล่นยังไงผมอยากได้อ่ะ
ค่อยๆค่อยๆเล่นได้เล่นได้
พี่ได้ไหม ผมเก็บเลือดแป๊บนึงผมกำลังกลับ
อากาลีมาละ
ผมกำลังเดินกลับไป ไอ้เชี่ยนี่มึง ไปเป็นหนูนะ
<laughs> ไอสัตว์ซาเกิน
เฮ้ยทันไหม
เฮ้ยอยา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 
ไอ้หนูหนู มันเปิดเองใครก็ได้ใช่ไหม
โอ
เฮ้ย้พี่ ไม่ไม่มีใครเลยเออนั่นแหละโอ้โหอย่างสวย <laughs> ผมก็เดินมาตั้งนาน
ไอโคมาไอโคมาข้างหลัง ไอโคปะ
เอาดิลุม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  ระวังลงระวังลงสวย เอาเลยเอาเลยนะ อุ้ยไอ้ชิแม่งแรงสัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนสอนเชิงเหรอ
เอามันหน่อย
โอ้โห
เอ้า
โดนสอนเชิง คุณน้ำได้ปะสวย
เอาสักตัวก่อนอ่ะผมว่าอุ้ยพี่แรงสัตว์
ใช่คุณก็เดี๋ยวโป๊กให้
ไม่เห็นตัวมันอะ มาแล้วมาแล้ว ผมเอาด้านหลังนะ
อันติให้แล้วเบิร์ดมัน สวย สมัย
ทัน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 เฮ้ยไม่ทันเหรอวะ
โอเค เออใครสามันมันสอนเชิงใครสามันสอนเชิง
อุ้ยใช่ไหม โอ้โห
โอ้โหโดนใครสาสอนเชิง เปิดได้ผมโป๊กให้
เอ้ยเอ้ยอะไรอะ เฮ้ย มันมีปัญหาตรง support มันนี่แหละแม่ง
เอาชิบหายเฮ้ยจันน่าเอาดิ
เออ ไว้แล้ว สวย สบายแล้วมันมัน ulti แล้ว
เอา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 
โอ้ยเชี่ยนี่มึง ตายยากตายเย็น โอ้ยเชี่ยนี่
เมียวเดอร์อยู่
เอาเยอะ
ค่อยๆเล่น
เฮ้ยพี่ผมตายแล้วหนึ่ง สวย เก็บบทไหม
หมดหมดหมดเฮ้ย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 อย่าตายอย่าตาย
โอ้โหใครสะ
เออ
ตายไหมตายมันตายเออ
ตายตา
ไปป้อมไปป้อม
ยค่อย
อุ้ยเชี่ยไหมตัน
ๆโอเค ค่อย
เกือบตาย
ๆค่อยๆเลาะ เดี๋ยวผมจะ
อ๋อพี่จะมาโซน ตัวปัญหาที่สุดไปแล้ว
นาเลียสไปโซนไป สุ่มเสี่ยงสุ่มเสี่ยง โอเค
มีเสียงเลยครับ
ไอ้เฮียเอ้ยอากาลิ
อ๋อ อยู่ตรงนี้ก่อน
โอเคหมันไส้แม่งมานานละ
สวยครับ ไอ้นี่ก็แรงนะไอ้นี่โคตรแรงเลย
ไอซิกเหรอ
ระวังตาย ระวังตาย มันต้องดันสองทาง
โอ้ยเฮียเอ้ย หงิดว่ะ ตายโง่โง่
เรามีเอลเดอร์ สี่สิบวิ
อืมประมาณนั้น
สักตัวนั้นไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ถ้ามันเดินลึกเข้ามาก็เอาเลย เฮ้ยอะไรอะ
เอาดิเอาให้ได้เอาให้ได้
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ต่อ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 ไอ้นั่นไอ้นั่นน่ะน่ารำคาญ
<laughs> ไอ้เหี้ยใช้ศาสตร์ส่วนตัว โดนซะ โอ้โหไอ้เหี้ยมองไม่เห็นข้างหลังเลย
ไม่เห็นต้องไปโซนด้านหลังเอาเรามีเรามีบัฟอยู่นะ
อ่ะก็ฆ่ามันก่อนโอเคทำไม
ไม่อยู่พี่ผมอยู่นี่
โอเคโอเค ดันมิเนียนบนขึ้นมาเลยผม บัฟบัฟหมดแล้วด้วย
โอเคเดี๋ยวเราเด็บก่อนนะ ได้แล้วได้แล้ว
ไม่รู้ว่าในติ๊ก TikTok Studio ย้อนหลังมันจะมีให้อ่านหรือเปล่า
เฮ้ยอย่าตายนะพี่ระวัง
ไม่ตายไม่ตาย
ตายนะดาเลียละไม่รอดนะ
โอเคให้มันเติมเลือดก่อน
เฮ้ย
ไอ้เฮียไม่ให้มันเติมเลือดจะเข้าไฟ จี จี นะทรงเนี้ย โอ้ เซ็งจัด